นี่คือ Huawei P50 Pocket และนี่คือ Samsung Galaxy Z Flip 3 วันนี้จะพาทุกคนไปพบกับ The Battle of ฝาพับตลับแป้ง เครื่องไหนจะถูกใจอุ้ม เครื่องไหนจะถูกใจคุณ ไปดูกันเลย Battle แรกนะคะ เป็นเรื่องของดีไซน์แล้วก็หน้าจอค่ะ ซึ่งใครที่ใช้มือถือนะในทรงที่พับได้ในรูปแบบนี้เนี่ย น่าจะพิจารณานะเป็นอันดับต้นๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวอุ้มขอพาไปเริ่มนะที่ตัว Huawei P50 Pocket กันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับอุ้มเองตั้งแต่ได้มาก็ต้องบอกว่าถือว่าตัวจริงเนี่ยดูสวยงามกว่าในภาพนะคะอันนี้คืออย่างแรกเลย อย่างที่2ก็คือสีทองนี้นะ ถือว่าเป็นสีทองที่ดูดี แล้วก็ลายตรงเนี้ย มันไม่ใช่ลายแค่เป็นลายธรรมดานะ เพราะว่าเวลาเรามือจับนะคะ มันจะสัมผัสได้เลยว่ามันมีความนูนออกมาจากตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอด้านบนตรงนี้ค่ะ จอตัวนี้ขนาด 1.04 นิ้วนะคะ หลายๆคนจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นกล้อง 2 อันหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ด้านล่างเนี่ยคือวงของกล้องใช่ไหมส่วนด้านบนเนี่ยคือวงของหน้าจอค่ะ จอตัวนี้เนี่ยเราสามารถจะลงนะในเรื่องของ widget ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไร glance น่ะในการดูแบบหยิบขึ้นมาอ้าวดูไม่ต้องเปิดออกมาด้านในนะคะ หรือว่าจะเอาไว้ดู notification แบบนี้ก็ได้นะคะ อุ้มก็ใช้งานอย่างนี้อยู่เป็นประจำเลย ทีนี้เนี่ยเรื่องของสีตัวนี้มีสีทองแล้วก็มีสีขาวอีกสีหนึ่งนะคะ ดีไซน์ที่เห็นอยู่ตอนนี้ค่ะเขาเนี่ยทางหัวเว่ยเนี่ยร่วมมือกับดีไซเนอร์ชาวดัตช์นะคะ ก็เลยได้ออกมาเป็นดีไซน์แบบนี้สวยไม่สวยอันนี้ลองตัดสินใจกันเองเนาะแล้วก็จะมีโลโก้หัวเว่ยอยู่ด้านบนตรงนี้ค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นพอร์ตนะคะ USB Type C นั่นเองอันนี้คือหัวเว่ยก่อนนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดู Samsung Galaxy Z Flip 3 กันต่อค่ะ Z Flip 3 เนี่ยเราคุ้นเคยเพราะเราพูดกันไปหลายรอบแล้วเนาะ ตัวหน้าจอตัวนี้จอขนาด 1.9 นิ้วนะคะ ก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ แล้วก็ในส่วนของ widget ก็มีคล้ายๆกันนะคะ มีคล้ายๆกันสามารถที่จะกดถ่ายรูปได้เลยจากข้างหน้าคล้ายๆกันอีกเช่นเดียวกัน เลื่อนมาทางนี้นะคะ เพื่อจะดู notification ได้กดเข้าไปได้หน่อยๆนะ แต่ว่าไม่สามารถกดเข้าไปอ่านข้อความได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอุ้มลองเทียบขนาดให้ดูนะ ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันค่ะ ฟึบ อันนี้คือขนาดนะคะของทั้งคู่ จอก็อันนี้แล้วแต่ชอบนะสำหรับอุ้มเองอุ้มยังรู้สึกว่าจอของฝั่ง Z Flip 3 แอบขนาดใหญ่กว่า แล้วก็รู้สึกว่าใช้งานได้มีประโยชน์กว่านิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้คือบริเวณด้านบนคล้ายๆกันแหละจริงๆแล้วดีไซน์นะคะ ทรงเดียวกันเลย ด้านล่างก็จะเป็นพอร์ต USB Type C เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ จับอยู่ในมือน้ำหนักเนี่ยใกล้เคียงกันเลย แต่จริงๆน้ำหนักของตัว Huawei P50 Pocket เนี่ย จะหนักกว่านิดนึงนะคะ เพราะว่าจอด้านในมันใหญ่กว่านั่นเองเนาะอ้อแต่สิ่งที่ต่างมากๆ อันนี้คือเรื่องใหญ่มากๆนะคะ ก็คือตรงนี้เลย เห็นไหมว่าถ้าเป็นฝั่งหัวเว่ยเนี่ย จอเขาเนี่ยตัวบานพับนะคะ มันจะถูกดีไซน์มาแบบใหม่ทำให้ตัวบานพับเนี่ยมันจะชิดกันแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยแยกนะ ไม่มีเป็นช่องว่างแบบนี้นะคะทำให้อะไร เวลาเราใช้งานนะ ฝุ่นมันก็จะไม่ค่อยเข้า นะตัว Z Flip 3 เนี่ยใครใช้ไปก็จะรู้สึกว่าฝุ่นเนี่ยเวลาใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงนะคะมันจะชอบเข้าตามร่องตรงนี้นะแล้วก็จะมีฝุ่นด้านในเยอะกว่านะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ฝั่งหัวเว่ย P50 Pocket นะคะทำออกมาได้ดีกว่าในเรื่องของช่องว่างตัวเครื่องแล้วก็ตัวบานพับนั่นเองอ้าวเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในละกันเปิดเข้ามาด้านในนะคะคล้ายกันมากเหมือนแฝดกันเลยใช่ไหมไซส์แตกต่างกันนิดนึงค่ะฝั่งหัวเว่ยอยู่ที่ 6.9 นิ้วฝั่งนี้นะฝั่ง Samsung นะคะจะอยู่ที่ 6.7 นิ้วต่างกันแค่ไหนอ่ะอุ้มวางใกล้ๆกันให้ดูค่ะสังเกตดูว่าฝั่งหัวเว่ยจะสูงกว่านิดเดียวเนาะแล้วก็ถ้าถามความกว้างนะคะมันก็จะกว้างกว่า กันนิดหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่หัวเว่ยทำออกมาได้ดีนะแล้วอุ้มค่อนข้างชอบเลยก็คือขอบจอมันบางกว่าสังเกตดูตรงกลางนะคะขอบจอเนี่ยจะบางกว่าทำออกมาได้บางกว่าแล้วก็ ในเรื่องของรอยพับนี่เรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวอุ้มจะลองหมุนให้ดูอุ้มหมุนไปทางขวากันนะฟืบอันนี้จะไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะเดี๋ยวอุ้มหมุนมาด้านซ้ายเพื่อรับแสงเนาะจะเริ่มเห็นแล้วว่าฝั่งเจ้าZ Flip 3เนี่ยมันจะมีรอยพับที่ค่อนข้าง ลึกกว่าถ้าเรามองด้วยความลึกนะคะถามว่าฝั่งหัวเว่ยยังมีไหมมีเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ลึกเท่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลื่อนนิ้วนะคะผ่านไปผ่านมาฝั่ง Z Flip 3 จะรู้สึกรำคาญกว่าอันนี้ตามตรงนะฝั่ง Z Flip 3 เนี่ยจะรู้สึกรำคาญกว่าเวลาที่เราเนี่ยมีการสไลด์เพราะว่าจอที่เป็นจอพับได้ตรงกลางแบบนี้นะคะเราจะมีการเลื่อนผ่านมันบ่อยมากๆถ้าใครใช้งานอยู่เนี่ยจะเข้าใจดีเลยนะในจุดนี้ กล้องนะคะกล้องหน้าจะอยู่ตรงกลางเหมือนกันทั้งคู่เลยนะฝั่งหัวเว่ย P50 Pocket นะคะจะเป็นจอ Foldable OLED นะแล้วก็ฝั่ง Z Flip 3 นะคะจะเป็นจอ Foldable Dynamic AMOLED 2X นะคะทั้งคู่เนี่ย refresh rate จะอยู่ที่ 120 Hz เท่าๆกันนะหลังจากที่ใช้งานมาพบว่าจอ 2 จอนี้แทบไม่แตกต่างนะคะในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของการแสดงผลใดๆนะเล่นโซเชียลเล่นเกมนะคะคล้ายกันมากอัตราส่วนยังเท่ากันเลยทุกคนแล้วก็อาจจะมีฝั่ง P50 Pocket ไม่รู้เป็นเครื่อง demo หรือเปล่านะคะก็เลยรู้สึกว่าจอมันเหลืองกว่าถึงปรับแล้วก็ยังรู้สึกว่าเหลืองกว่าอยู่หน่อยๆนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องจอด้านในอุ้มว่าใกล้กันมากเลยแหละเรื่องต่อไปนะคะที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ The Battle of Camera นั่นเอง2ตัวนี้กล้องตัวไหนจะถูกใจอุ้มมากกว่ากันไปดูสเปคกล้องหน้ากล้องหลังกันก่อนเลย เริ่มจากภาพในเวลากลางวันกันก่อนนะคะถ้าถามอุ้มว่าอุ้มชอบเครื่องไหนก็ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยทำออกมาได้ใกล้เคียงกันมากๆเลยทั้งเรื่องของมิติของภาพนะคะแล้วก็เรื่องของโทนต่างๆทำออกมาได้ดีเลยแหละแต่ทีนี้ค่ะอุ้มยังชอบนะท้องฟ้าแล้วก็สีเขียวนะคะสีฟ้ากับสีเขียวเนี่ยของฝั่ง Z Flip 3 มากกว่าอยู่หน่อยนึง ทีนี้มาลองดูภาพบุคคลกันบ้างค่ะ ภาพบุคคลนะจริงๆก็ทำออกมาได้สวยงามทั้งคู่นะคะ เชื่อว่าผู้หญิงผู้ชายเอาไปถ่ายนะ ก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถ่ายรูปได้สวยงามมากขึ้น แต่ถ้ามาลองพิจารณาดูที่ภาพกันจริงๆแล้วค่ะ ฝั่งเจ้า Pocket นะ P50 Pocket นะคะ จะทำเรื่อง Skin Tone เนี่ยออกมาได้ เฮ้ยดีกว่า อันนี้แอบแปลกใจนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการจัดการนะ สิวเซียนต่างๆนะคะ จะทำได้ดีกว่าในทุกๆภาพเลย อันนี้อุ้มแอบแปลกใจจริงๆนะ หลายๆภาพที่ถ่ายออกมา แล้วก็รู้สึกว่าองค์รวมของภาพเนี่ยฝั่ง P50 Pocket เนี่ยจะเอาไปปรับแต่งต่อนะคะ จะไปทำเข้า Lightroom เนี่ยได้ค่อนข้างง่ายกว่า แต่ใครที่ชอบแบบจบนะที่เครื่องเลย Z Flip 3 ยังเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะคะ แล้วทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ยหรือว่า Samsung ถ่ายคนออกมาได้ผอมจริงๆนะภาพในเวลากลางวันต่างๆนะคะ ไม่มีปัญหาเลยนะ ไม่ว่าคุณจะถ่ายย้อนแสงอะไรเอ่ย แต่ถ้าเป็นภาพย้อนแสงที่แบบย้อนพระอาทิตย์จริงๆอ่ะ ฝั่ง Z Flip 3 นะคะ จะทำเรื่องของสีทั้งภาพออกมาได้กลมกล่อมกว่า หน้าคนจะสว่างแล้วก็ขาวกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเรามาซูมดู เราจะรู้สึกเลยว่าฝั่ง P50 Pocket นะคะ จะ จัดการเรื่องของ noise นะคะ เวลาถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ยได้ดีกว่า ทีนี้มาดูภาพในเวลากลางคืนหรือในที่แสงน้อยกันบ้างค่ะ ทั้งคู่ทำออกมาได้ก็ดีเหมือนกันนะ แต่จะมีความแตกต่างตรงที่ฝั่ง Z Flip 3 เนี่ยภาพมันจะออกมาสว่างกว่านะคะ แต่ว่าถามว่าฝั่งไหนคมชัดกว่าก็ต้องยอมรับว่า P50 Pocket นะคะทำเรื่องของความคมของภาพทั้งภาพเนี่ยออกมาได้ดีกว่าแบบชัดเจนเลย การปรับสมดุลสีเวลากลางคืนอุ้มยังให้ฝั่ง P50 Pocket นะคะทำออกมาได้ค่อนข้างสมดุลกับการเป็นเวลากลางคืนมากกว่านะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือภาพที่มันเป็นพวกแบบโพลเพลนะ เวลาแบบเช้าอะไรแบบนี้นะคะ ฝั่ง P50 Pocket เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดูละมุนกว่า แล้วก็รู้สึกว่า skin tone ของคนนะคะ สวยงาม แต่ว่าพอมันมีแสงลำไรเข้ามานิดนึงนะ ฝั่ง Z Flip 3 เนี่ยจะสามารถดันแสงขึ้นมาได้ประทับใจเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบภาพในโทนไหนในมิติไหนสำหรับอุ้มเองเนี่ยหลายๆภาพก็ชอบของ P50 Pocket นะคะ หลายๆภาพก็ชอบของ Z Flip 3 นั่นเอง มาดูกันต่อที่การเซลฟี่กันบ้างนะคะ จริงๆทั้งคู่เนี่ยสามารถเซลฟี่ได้จากกล้องด้านใน แล้วก็ใช้กล้องด้านหลังนะคะ ที่เป็นกล้องหลักเนี่ยในการถ่ายเซลฟี่ได้ทั้งคู่เลยถ้าถามอุ้มหรออุ้มรู้สึกว่าฝั่ง Z Flip 3 นะคะทำเรื่องการเซลฟี่ออกมาได้ ภาพเนี่ยดู balance กว่านะ แต่ว่าฝั่งหัวเว่ย P50 Pocket เนี่ยยังจัดการเรื่องของ skin tone ได้ดีกว่าจริงๆนะคะ ในทุกๆภาพที่เป็นเซลฟี่เลย สมมุติเรามาใช้กล้องหลังนะคะ ในการเซลฟี่กันบ้างถ้ากดจากด้านหน้าเลยเนี่ยของ Z Flip 3 เนี่ยมันจะทำได้เป็นแค่ square แบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งของ P50 Pocket เนี่ยจะถ่ายในไซส์ปกติเลยนะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ win เข้ามาพูดอย่างนี้แล้วนะคะ อุ้มลองไปให้ดูวิดีโอกันนิดนึงแล้วกันเทียบกันนะคะ ระหว่างสองฝั่งว่าเป็นยังไงบ้าง อยากให้ดูบรรยากาศด้านหลังนะคะ Amazing มากเลยอะ ดีมาก นี่คือพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ แต่ว่าเราจะเห็น เรือออกไป นี่เขากลับมาแล้วนะคะสำหรับรอบแรกค่ะ สวยมาก สวยมาก แล้วก็หนาวมากด้วย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ ด้านบนสุดนะคะของนี่เลย รีวายรักไทย ก็สูงพอสมควรนะ ค่าเข้า 20 บาทค่ะ มาถ่ายรูปเล่นกันได้นะ แล้วก็ไปเช่าชุดมาแบบที่อุ้มกับพี่บีมเช่า แล้วเราก็มาถ่ายรูป มีวิวสวยๆเยอะแยะมากมายเลยนี่ ตอนนี้ประมาณ 10 โมงเช้านะคะ แสงก็จะประมาณนี้
Hello Good morning วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ บ้านรักไทยนี่ดูห้องของเราระเบียงห้องเราตื่นมาก็เจอเรือ ช่วงนี้เรือกำลังออกเรือเล็กงดออกจากฝั่งนะคะ ให้ดูบรรยากาศ รอบๆและหมอก เยอะมากๆ วันนี้นะคะเราควรต้องพูดว่า หนีห่าวหนีห่าวเพราะว่า เราอยู่ที่บ้านรักไทย นี่ สวยมาก หมอกเหนือน้ำคือดี วิวสัน <laughs>
จริงๆแล้วจากวิดีโอนะคะ ทั้งคู่ก็สามารถใช้ถ่าย vlog นะคะ ได้เหมือนกันเลย แต่ถามว่าไซส์ไหนจะเหมาะกับคุณมากกว่านี้ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ที่คุณเอาไปลง เช่นสมมุติคุณลง IG นะที่เป็นทรง square นะคะ ก็จะเหมาะกับ Z Flip 3 มากกว่า แต่ถ้าคุณเอาไปใช้นะคะ ในทรงที่เป็นแบบแนวยาว แนวนอน แนวตั้ง ฝั่ง Pocket นะคะ ก็จะสามารถที่จะทำออกมาได้ดีกว่านั่นเอง ทีนี้มาดูการเอื้อนะคะ ในการถ่ายภาพบ้างว่าตัวไหนจะทำออกมาได้ดีกว่ากันนะคะก็ต้องบอกแบบนี้เลยว่าฝั่ง Z Flip 3 นะคะ จะมีโหมดเนี่ยในการช่วยถ่ายภาพค่อนข้างเยอะนะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้นะ อุ้มอยู่ในโหมด photo ใช่ไหมคะ อุ้มสามารถจิ้มที่ด้านบนตรงนี้ เพื่อให้มันมาแสดงผลนะที่ cover screen นะคะ แบบนี้ได้นะ อันนี้คือสิ่งที่ทำได้ แต่ว่าฝั่ง P50 Pocket เนี่ย ซอฟต์แวร์ตอนนี้เนี่ย อุ้มหาไม่เจอ ไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีการอัปเดตอะไรขึ้นมาแบบนี้หรือเปล่านะคะ รวมทั้งเวลาที่เราเปิดที่จอหน้าแบบเนี้ยเวลาใช้งานใช่ไหมคะ ถ้าเป็นฝั่ง Z Flip 3 เราสามารถที่จะกดนะคะ คลิก 2 ทีตรงนี้เพื่อเข้าสู่โหมดกล้องใช่ไหมแล้วต้องการจะ เปลี่ยนกล้องนะคะ ก็เลื่อนไปทางขวาแบบนี้เพื่อเปลี่ยนจากภาพเป็นวิดีโอ เลื่อนอีกทีนึงก็จะกลับมาที่ photo หรือว่าถ้าเราเลื่อนขึ้นนะคะ มันก็จะกลายเป็น 0.5 เท่า เลื่อนขึ้นอีกทีนึงก็จะกลับมาที่เลนส์1เท่าแบบนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกไปว่าทั้งภาพและวิดีโอจะอยู่ในมุมที่เป็น square ส่วนเครื่องนี้นะคะ เวลาที่เราใช้งานเราไม่ต้องกดอะไรเลย เราแค่เลื่อนนะคะ widget มาทางขวาจะเข้าที่คาเมล่าปุ๊บ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะคุณสามารถเลื่อนขึ้นเพื่อเปลี่ยนได้ว่าต้องการถ่ายเป็นวิดีโอ หรือถ่ายเป็นรูปนะคะ ก็เป็นไซส์เต็มๆนะ แล้วแต่ว่าเรา setting แล้วเรายังสามารถจะเอียงข้างแบบนี้นะคะ เพื่อถ่ายวิดีโอในแนวนอนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเดินถ่ายแบบนี้ได้เลย ถือได้ถนัดมือดีนะคะสำหรับเจ้าเครื่องนี้แต่ว่าไม่สามารถจะเปลี่ยนเลนส์นะคะ ตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็นการเอื้อในการถ่ายรูปนะ ถ่ายวิดีโอได้คนละแบบกัน ต่อกันที่ Battle of Performance นะคะ ก็ต้องบอกว่าต่างตัวต่าง win ไปคนละอย่าง 2 อย่างค่ะ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะ ทั้งคู่เนี่ยมาพร้อมกับชิปเซ็ตนะคะ ที่เป็น Qualcomm Snapdragon 888 เหมือนกัน จะแตกต่างกันที่ตัว Z Flip 3 นะคะ จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตที่เป็น 5G ส่วนตัวนะคะ P50 Pocket เนี่ยจะเป็นชิปเซ็ตที่เป็น 4G เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการใช้งาน 5G นะคะ Z Flip 3 ก็ win ไปในเรื่องนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่ Z Flip 3 win ไปนะคะ ก็หลังจากที่ test นะใช้ Geekbench 5 นะคะ ปรากฏว่าฝั่ง Z Flip 3 คะแนนจะดีกว่านะทั้งใน Single Core แล้วก็ Multi Core ค่ะ 1,098 เทียบกับ 833 3,429 เทียบกับ 2,780 นะคะ อันนี้คือในเรื่องของตัวเลข แต่พอเราเอามาใช้งานจริงๆแล้วเป็นยังไงสำหรับอุ้มเองนะคะ เอามาเล่นเกม เอามาทำอะไรพวกนี้สำหรับอุ้มรู้สึกว่าไม่ได้ต่างกันนะ มันก็เร็วไหลลื่นพอๆกันทั้งคู่นะ แต่ก็อาจจะมีบางฟังก์ชันนะคะ ที่คือจริงๆทาง Galaxy อ่ะทาง Samsung อ่ะเขาทำจอพับได้มาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามือเรามากกว่าฝั่งเจ้า P50 Pocket อยู่พอสมควรนะคะแต่ว่าฝั่งที่ P50 Pocket win ไปเลย ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ P50 Pocket นะคะ จะมาพร้อมกับแบตขนาด 4,000 มิลลิแอมป์ส่วน Z Flip 3 เนี่ยจะมาพร้อมกับแบตขนาด 3,300 มิลลิแอมป์การใช้งานต่างกันอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมง เช่น Z Flip 3 แบตหมดตอน 2 ทุ่ม เจ้า P50 Pocket ก็จะหมดตอน 3 ทุ่มนะคะ ก็จะอยู่ได้นานกว่า 1 ชั่วโมงเต็มๆเลย เวลาเอาออกไปใช้งานกลางแจ้งนะคะ ก็มีความอุ่นๆ มีความร้อนๆเนี่ยพอๆกันนะ อันนี้ไม่ได้แตกต่างกันค่ะทีนี้เรื่องของการชาร์จเร็ว อันนี้ฝั่ง P50 Pocket ก็ win ไปเช่นเดียวกันนะ 40 วัตต์เทียบกับ 15 วัตต์ เร็วกว่ากันเยอะมากนะสำหรับเรื่องของการชาร์จ สุดท้ายของวันนี้นะคะ มา battle การใช้งานในชีวิตจริงกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ เริ่มจากอย่างแรกเลยคือเรื่องของเสียงเพลงค่ะ มาฟังกันก่อนแล้วกันนะ เริ่มจากฝั่ง Z Flip 3 นะคะ มาที่ฝั่ง P50 Pocket ค่ะ ความดังใกล้เคียงนะความดังใกล้เคียงกันมิติของเสียง แยกยากนะคะ แต่ว่าอุ้มรู้สึกว่า Z Flip 3 อาจจะใสกว่านิดนึง เบสของตัว P50 Pocket เนี่ยอาจจะแน่นกว่านิดนึงนะคะ ต่างกันอยู่ประมาณนี้ เรื่องของเสียงไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นักนะคะ แต่เวลาที่เรารับชมคอนเทนต์บอกก่อนว่า Netflix นะคะของตัว P50 Pocket เนี่ยจะเป็น L3 นะคะ ส่วนเจ้า Z Flip 3 เนี่ยจะเป็น L1 นะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันตรงนี้
การลงแอปพลิเคชันต่างๆนะ One UI 4.0 นะคะ และ EMUI 12
ก็มีความแตกต่างกันนะคะในการลงแอปพลิเคชันที่เป็น Google อยู่บางส่วนนะ อย่างเช่นถ้าคุณนะต้องการใช้งานแอปที่เป็น Google หนักๆเลย ก็แนะนำว่าให้ลง IG Space นี้ไว้นะคะ เพื่อที่จะ ดู YouTube นะเข้า Google Map นะคะ หรือว่า Drive อะไรได้ปกติ ฝั่งนี้ก็โหลดผ่าน Google Play Store ได้ หรือว่าแอปอื่นๆนะคะ ผ่าน Huawei คุณก็ต้องโหลดผ่าน Petal Search นะคะ หรือว่าใช้งานผ่านตัว Huawei App Gallery นั่นเองก็จะต้องถามว่าต้องเรียนรู้ไหมคำตอบก็คือคุณต้องเรียนรู้กว่าการใช้งาน Z Flip 3 แน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องบอกไว้ ก่อนจบกันไปนะคะ เดี๋ยวอุ้มให้ดูตัวจริงของทั้งคู่ใกล้ๆเทียบกันอีกสักทีหนึ่งค่ะ อันนี้คือด้านในนะคะ พอกางออกมาใกล้เคียงกันมากวางเนี่ย ถ้าไม่บอกว่าเครื่องไหนเป็นเครื่องไหนเนี่ยน่าจะแยกยากอยู่พอสมควรนะคะ ทีนี้มาดูที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ ก็จะเห็นว่าฝั่ง P50 Pocket สูงกว่ากันนิดนึงเนาะ ที่เหลือก็ใกล้ๆเคียงกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ดีไซน์ก็แล้วแต่คุณชอบเนาะเหมือนที่ผมบอกไปว่าฝั่ง Huawei มีเลือกสีทองกับสีขาวนะคะ ส่วนฝั่ง Samsung มีเลือกตอนนี้สีเยอะมากเลย เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ทีนี้ถ้าเราปิดฝาลงมาเฟรฟใช้มือเดียวปิดได้ทั้งคู่นะคะ ก็จะมาเจอกับจอด้านหน้าตามที่อุ้มเล่าให้ฟังกันไปเนาะสามารถจะดูวิดเจ็ตนู่นนี่นั่นได้นะคะ เหมือนกันเลย แล้วก็กล้องนะคะ กล้องก็จะวางตัวหนึ่งเนี่ยมี 3 ตัวนะ ตัวนี้จะมี 2 ตัวนะคะ ความหนาของตัวเครื่องเวลาพับก็ใกล้เคียงกันนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกัน ก็จะมาแตกต่างที่ช่องว่างตรงกลางนะคะ แค่นี้เองนะ อยู่ในมือก็ประมาณนี้ สวยงามคนละแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบในสไตล์แบบไหนและแบบไหนเนี่ยตรงใจของคุณอ้อฝั่ง Z Flip 3 เนี่ยจะสามารถกันน้ำกันฝุ่นนะคะ ได้ที่ IPX8 ด้วยนะ นี่คืออีกหนึ่งความแตกต่าง แล้วก็ราคาของตัว P50 Pocket เนี่ยยังไม่ออกนะคะ ก็เดี๋ยวพอได้ราคายังไง เดี๋ยวอุ้มมาใส่ให้ดูกันอีกทีละกันว่าเป็นยังไงบ้างของทั้งคู่นะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า ชอบตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ